เรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนต่างก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นหลังหญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ไลฟ์สดเดือดทั้งต่อว่าทั้งพ้อชีวิตในทำนองว่าสร้างความสุขให้ทุกคนแต่ทำไมทุกครั้งที่ไลฟ์ต้องมีคนมาว่าแรงๆประณามถามเมื่อไหร่ไปจากโลกนี้สักที ซึ่งในไลฟ์สดมีเนื้อหาว่าเมื่อเอาอะไรมาพูดเอาอะไรมาตัดสินอุตส่าห์ทำให้ทุกคนมีความสุขในแบบฉบับที่เราเป็นในแบบฉบับที่เราอยากให้เป็นอยากให้คนที่เครียดดะที่เป็นซึมเศร้ามาดูแล้วแบบได้ผ่อนคลายแต่ไม่ใช่มาซ้ำเติมกันไม่ใช่มาประณามชีวิตเราแล้วพอเราเปิดไลฟ์ทุกครั้งเอาหลับเมื่อไหร่จะไปจากโลกนี้บ้างแบบโน้นแบบนี้นะคะว่าเราคำเสียหาย โดยภายหลังจากที่มีคลิปไลฟ์สดเดือดของหญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ออกไปนั้นทางเพจวีนก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการโพสต์ข้อความว่าปิดตำนานขอบคุณทุกคนที่คอย support ต่อท่ามกลางแฟนคลับที่เป็นห่วง กำลังใจมากมายพบว่าไม่นานทางเพจได้มีการคอมเมนต์ให้โพสต์ดังกล่าวอีกครั้งด้วยการโพสต์รูปหญิงลีคู่กับอีทิพย์พร้อมเขียนข้อความว่าลิ้นกับฟันอะเนอะเดี๋ยวนัดกันคืนนี้พรุ่งนี้ก็ดีกัน